ที่แปดสิบเมื่อได้มุ่งหมายให้เกิดดีและพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วแต่ดีนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จดังใจหมายกิเลสมักจะหลอกบอกว่าถ้าไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะเสียหายจะไม่สบายใจเป็นความลวงมันลวงให้ทุกเห็นไหมลวงให้ไม่สบายใจแล้วลวงให้ทุกแล้ว นี่คือความหลวงไม่สบายใจเมื่อไหร่เป็นความหลวงเมื่อนั้นหลวงให้เราทุกข์หลวงให้เราไม่สบายใจให้ใช้ปัญญาหักลํำกิเลสบอกกับกิเลสว่าถ้าได้มากกว่านี้ถ้าสมบูรณ์หรือสําเร็จกว่านี้จะเสียหายเพราะในขณะนั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะได้มากกว่านี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะสมบูรณ์หรือสําเร็จกว่านี้ในครั้งนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สําเร็จจะดีที่สุด ยุติธรรมที่สุดตามกุศลอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องน,นี่คือสัจจะอย่างนี้แหละต้องบอกมาเลยถ้ามันบอกเสียหายเสียหายเมื่อเราทําดีเต็มที่แล้วปัตตัถาถ้าเกิดดีเต็มที่แล้วทําดีเต็มที่แล้วแล้วมันก็ไม่สําเร็จไม่สมบูรณ์ดังใจหมายกิเลมก็บอกคุยจะเสียหายมากจะเสียหายมากนาจะเสียหายมากจะไม่สบายใจมากจะแย่มากนี่นั้นเชิงนี้ เราก็ต้องรีบบอกกิเลสเลยเฮ้ยนั่นมันความลวงลวงให้ทุกข์ลวงให้ไม่สบายใจบอกจะเสียหายแล้วเราก็ไม่สบายใจนั่นแหละมันลวงให้ทุกข์ลวงให้ไม่สบายใจเราก็ต้องบอกกับกิเลสว่าเฮ้ยเราทําดีเต็มที่แล้วนั่นแหละมันดีที่สุดแล้วถ้ามันได้มากกว่านั้นมันจะเสียหายเพราะมันไม่ยุติธรรมได้มากกว่านั้นมันจะไม่ยุติธรรมมันจะขี้โกงมันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นเพราะกุศลอกุศลของเราตอนนั้นน่ะ ของเราและคนที่เกี่ยวข้องตอนนั้นมันได้เท่านั้นจะมากกว่านั้นไม่ได้มากกว่านั้นเสียหายเลยไม่เชื่อลองทําดูก็ได้ขนาดอยากได้มันยังเสียหายเลยใช่ไหมเสียอะไรเสียความสุขไปแล้วใช่ไหมเสียความสุขเสียความดีไปแล้วใช่ไหมได้ความทุกข์แล้วใช่ไหมทุกข์คือชั่วใช่ไหมมันได้ทุกข์ได้ชั่วไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันได้ทุกข์ได้ชั่วไปเรียบร้อยแล้วโอ้ตายสวยจีบหายเลย แต่ทุกได้ชั่วแล้วเสียความดีไปเรียบร้อยเสียความสุขเสียความดีไปเรียบร้อยแล้วขนาดอยากได้เท่านั้นเองยิ่งไปลงมือทาเป็นไงยิ่งเสียเขาไปใหญ่เลยเพราะมันเป็นไปไม่ได้มันก็จะยิ่งเสียหายเขาไปหนักเลยเสียสุขภาพเสียเวลาเสียแรงงานแถมไปทะเลาะเบาแววนคนนู้นคนนี้อีกหรือไปดึงคนนู้นคนนี้ทุกเกินไปอีกเรไม่เข้าท่านะมันหนักเกินไปมันแย่เกินไปมันจะเสียหายทั้งนั้นนะต่อให้ทําสําเร็จออกมาบางทีมีวิบากลายซ้อน ไม่ใช่บางทีแหละมันเป็นสัจจะถ้าสําเร็จจะมีวิบากลายซ้อนไปหมดเลยโอ้โหจะดึงเรื่องไรลายๆมาใส่เลยยกตัวยอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยนะั่นอย่างพวทเรานี่นะถ้าสมมติว่ากระทรวงสาธารณสุขยอมรับเท่ากับตอนนี้เป็นต้นนะตายอย่างเดียวยังไม่ใช่เวลานะก่อนหะน้านี้ถ้าเขายอมรับขนาดนี้นะเราตายเลยนะยอมรับจนเป็นเนี่ย เป็นหลักสูตรยอมรับเป็นมาตรฐานบริการสาธารณสุขเนี่ยเราตายแล้วนะก่อนหน้านี้เพราะองค์ประกอบของเรายังไม่พ้อและตอนนี้ยอมรับเท่าที่ยอมรับนี้ก็ดีแล้วตามองค์ประกอบที่เรามีตอนนี้ถ้ามากกว่านี้เราตายเหมือน,นกันนะมากกว่านี้ตายหมายความว่าวินาทีนี้นะในข้างหน้าถ้าองค์ประกอบเราดีกว่านี้ใช่ไหมยอมรับมากกว่านี้ดีไหมก็ดีเขาจะเป็นไปเองของเขายอมรับมากกว่านี้ก็จะดีในข้างหน้าที่องค์ประกอบของเราพร้อมกว่านี้ เขาจะยอมรับตามองค์ประกอบที่พร้อมของเราเพราะอาจารย์ตั้งจิตไว้อย่างนั้นเหมือนกันตั้งจิตไว้อย่างนั้นแล้วก็สังเกตความจริงอันนั้นว่าเออเรามีบารมีมากเท่าไหร่ก็ให้ยอมรับเท่านั้นอย่าไปมากกว่านั้นมันจะเสียหายอาจารย์ตั้งจิตเอาไว้ตั้งศีลอันหนึ่งแต่ก็ตั้งจิตเอาไว้อันหนึ่งว่าขอให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้นพอดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อตอนเองและผู้อื่น จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตอนเองเพู้อ,อื่นตามกำลังของเราตามบารมีของเราขอให้สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเราให้พอดีที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อตอนเองและผู้อื่นตามบารมีของเราจาก,ก็ตั้งจิตอย่างนี้นะอาจะก็พยายามสังเกตอันนี้พยายามทําศีลอันนี้พยายามสังเกตอันนี้ถ้าอะไรที่มัน ดีก็จริงนะแต่มันปิดกันกนด้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกเล่าเกินเสียงเกินเนี่ยอันนั้นอาจารย์รู้แล้วยังไม่ใช่บาร,รมีของเราตอนนั้นยังไม่ใช่ถ้าได้จะเสียหายถ้าได้จะเสียหายเราก็ต้องีบหยุดโอ้โหถ้ามีอาการอย่างนั้นอาจารย์จะอ่านอาการตรงนี้แหละอ่านอาการตรงเนี้อ่านอาการในจิตเลยมันจะออกอาการเขาจะออกอาการในจิตของอาจารย์เลยออกอาการให้เลยนี่เป็นญาณพิเศษของอาจารย์ พี่น้องก็ไปใช้ได้อ่านอาการได้เหมือนกันเอาไปใช้ได้ถ้าเรามีความดีปฏิบัติศีลไปเรื่อยๆเขาจะเขาจะบอกเรานะเขาจะบอกเราแล้วเราก็จะอ่านอาการออกแล้วเราก็จะไม่ไม่ถลําเข้าไปในจุดที่จะเสียหายแม้จะดีก็ตามแต่มันจะมีความเสียที่มากกว่าดีเราจะไม่ถลําเข้าไป เขาจะบอกเราเลยโอ้โหปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกเล่าเกินเสี่ยงเกินนี่นี่คืออาการทั้งหมดแหละเขาบอกเราเรารีบถอยเลยถ้าเจอนั้นก็ถอยถอยถอยยังไม่ใช่เวลาถ้าได้จะเสียถ้าได้จะเสียรีบถอยเลยนะแต่คนทั้งโลกเป็นจานวนมากเลยเขาไม่บอกเชื่อไหมโอ้อยากได้อะไรเขาให้ให้ให้แล้วเป็นไงโอ้ทุกทับตายเลยบางคนไปเป็นผู้นวยการไม่กี่ปี เป็นมะเร็งกินเลยนะเครียดตายเลยก็มีบางคนก็เป็นหัวหน้าเขาบางคนก็ไม่ต้องอะไรมากอะเนี่ยทากับทักษิณเนี่ยได้เป็นผู้นําประเทศได้เป็นนายกได้เป็นประธานาธิบดีโดยที่บาร,รมีตัวเองยังไม่ถึงอะความดีที่จะคุ้มครองตัวเองการลดกิเลสยัง,ย,งยังไม่ได้ความดียังไม่ได้เป็นไงพอมันไม่มีอะไรขวางไว้เป็นไงพอไปได้เป็นไงสวยชิบหายเลยใช่ไหมน่ะ เลยไปทำชั่วจิ้หายเลยส่วยเลยอ่ะก็สวยอย่างนั้นน่ะเห็นไ,ม,ไม่หล่ะไม่ไม่มีอะไรเตือนเขาไม่เห็นจริงๆมีสิ่งที่เตือนนะแต่เขาไม่เห็นแต่เขาจะไม่เห็นเพราะเขาไม่ได้ตั้งศีลแล้วเขาบูมบามบูมบามเข้าไปแล้วจะเอามากกว่านั้นมากกว่านั้นมากกว่านั้นเป็นไงถึงที่สุดเราไปได้ไหมไปไม่ได้แล้วทาชั่วไปทําชั่วไปชั่วเล่นงานเลยเห็นไม่หล่ะมันเป็นอย่างนั้นคนในโลกก็เหมือนกันบางทีอ่ะ ไปไปเปิดสาขานน้นสาขานี้เปิดอะไรก็ไม่รู้แหละเปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยเกินกาลังมีไหมแย่ yeah, เลยใช่ไหมไม่อ่านอาการนี้เขาอ่านไม่เป็นเพราะเขาไม่มีศีลมันมืดไปหมดเลยนะจริงๆมาตารีเตือนอยู่นะแต่ว่าเขาไม่มียานอ่านทุกคนมาตารีเตือนทั้งนั้นแหละมาตารีเตือนทั้งนั้นแหละว่าให้ทําอะไรแค่ไหนแต่ไม่มียานอ่านใครจะมียานอ่านกว่ากันทั้นนั้นน่ะมาตารีเ็าเตือนเ็ามีน้ําใจเตือนทั้งนั้นแหละเตือนทั้งนั้นแหละมีน้ําใจ แต่ว่าจะมียานอ่านไหมล่ะขณะเขาเตือนนะไม่ต้องอะไรมากทักษิณยิงลักในคนเป็นแสนไปไล่นะเขาเตือนไหมเตือนแล้วฟังไหมล่ะไม่ฟังเห็นไหมล่ะไม่มียานอ่านว่านั่นมันมันยิงลักทักษิณแล้วนอมินีขนาดเห็นไหมมันปิดกั้นเกินแล้วองค์ประกอบในประเทศไทยเด็ดโอ้โหถ้าเขาจะทําชั่วยอย่างนั้นต่อ มันมีสภาพปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลําบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกเล่าเกินเสียงเกินแล้วใช่ไหมแต่เขาฟังไหมเขาไม่ฟังเขาไม่มียานที่จะอ่านทํานะมีไหมคนต่อต้านคนบอกไม่น่าทําไม่น่าทํามีไหมมีแต่เขาฟังไหมเขาไม่ฟังเขาไม่ฟังเขาอ่านไม่ออกเตือนจริงๆนะเขาเตือนทุกคนนั่นแหละแต่ใครจะมียานอ่านหรือไม่มียานอาน่านใครจะหน้ามืดไม่หน้ามืด คนหน้าเมืดก็ลุยไปต่อลุยไปต่อลุยไปต่อก็เตือนทั้งนั้นแหละนะคนจะไปฆ่าข่มขืนคนไปข่มขืนฆ่ามันโอ้โหมันมีพลังต่อต้านไหมมีใช่ไหมคนเขาต่อต้านนะคนที่เขาจะถูกข่มขืนนะ่ะใช่ไหมเขาก็ต่อต้านเขาต่อสู้อะไรโอ้โหนใช่ไหมเตืนอนน่ะใช่ไหมมันพลังที่บอกไม่ใช่นะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะไม่ควรทํานะใช่ไหม มันมีพลังต่อต้านอยู่ใช่ไหมแต่เขาฟังไหมเขาไม่ฟังทำไมจะไม่มีต่อต้านน่าคนจะไปฆ่าสัตว์จะไปกินสัตว์เนี่ยจะไปฆ่าสัตว์เนี่ยมันมีพลังต้านไหมสัตว์เขาต้านไหมต้านมันปิดกั้นเกินฝืดฟืฟ้นเกินลําบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกเล่าเกินเสียงเกินแตกเล่ากับสัตว์ใช่ไหมมันโอ้โหสัตว์ออกอาการโอโ้ไม่ได้มันทุกข์น,นี่ มันเป็นสภาพแตกราวนะจิตวิญญาณที่มันแตกราวก็จะเห็นโอ้จิตวิญญาณที่ทุกข์ทรมานใช่ไหมจิตวิญญาณที่ทุกข์ทรมานเนี่ยไปทากับเขาแล้วเขาทุกข์ทรมานน่ะมันมีไหมล่ะนั่นะปิดกั้นเกินฝืนฝืนเกินลําบากเกินมีไหมเราก็ลําบากเขาก็ลําบากเกินน่ะมีไหมทั้งเราทั้งเขาน่ะมันลําบากเกินน่ะทรมานเกินน่ะมีไหมเขาทรมานเกินมีไหมบางทีเราไม่ทรมานอระทำร้ายเขาอะแต่เขาทรมานเห็นไหม นั่นแหละสภาพเขาทรมานเกินนะ่ะสัตว์ก็ทรมานเกินน่ะเขาเสียหายไหมเสียหายเสียชีวิตน่ะเสียความพาสุขเสียชีวิตนะ่ะเขาทรมานเกินก็เสียหายเกินน่ะนไม่สะดุ้งเลยไงคนอื่นก็เสียหายเกินน่ะสัตว์ก็เสียหายเกินสัตว์ก็ทรมานเกินเขาเสียหายเกินนะ่ะเขาบอกอยู่แล้วมันมีอาการบอกอยู่ทรมานเกินเสียหายเกิดแตกเราไหม แตกราวล้วเขาแค้นเลยใครทาลายเขาโอ้โหเขาไม่เป <palace> ็น uh มิตรกับเราเลยใช่ไหมไม่เป็นมิตรเลยนะแตกราวยโอเลยนั่นอย่างงั้นแหละมันเป็นอย่างงั้นเห็นเห็นอยู่งั้นนะแต่ไม่มียานอ่านใช่ไหมไม่มียานอ่านไม่มียานอ่าน่าเนี้เป็นต้นเขาก็ลุยต่อลุยต่อแล้วเป็นไงทำไปต่อแล้วทำได้เดี๋ยวเเป็นวิบากรายหนักเข้าไปอีก หรือความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันมีความกังวล,วลหวั่นไหวเตือนไหมเราอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเรื่องไหนก็ตามเรื่องชั่วก็ตามเรื่องดีก็ตามมันมีอาการกังวล,วลหวั่นไหวเตือนไหมเตือนนั่นแหละนั่นสภาพที่อยู่ในตัวเองหรือสภาพในคนอื่นเตือนได้ทั้งสองสภาพนะสภาพที่อยู่ในตัวเองเป็นไงที่ไงมันปิดกัน้นเกินฝืนเกินลําบากเกินทรมานเกินใช่ไหมมมนมีความทรมานอยู่ยึดมั่นถือมั่น เสียหายไหมเสียเสียความผาสุกใช่ไหมเสียความดีเขาเตือนไหมเตือนอยากแบบยึดมันม่นถือมั่นี่ยเขาเตือนอยู่นะไม่ใช่ไม่เตือนนะเขาส่งสัญญาณมาเตือนอยู่โอ้ยส่งเอเอ็มเอสมาด้วยไม่ธรรมดานะเขาส่งเอ็มเอสแบบพิเศษด้วยนะแบบถึงทันทีเลยนะแต่นี่เขาส่งมาถึงบ้านแล้วไม่รับไป่รับไม่รับไป่รับไปหับไม่เสร็จรับไม่เสร็จรับ ปัทออมันเซ็นรับไม่เซ็นรับอยู่เขาส่งถึงบ้านแล้วก็ทิ้งไว้ในบ้านแล้วก็ไปเลยบอกไม่เซ็นรับไม่เซ็นรับเอาไปกบไปตรงไหนก็ไม่รู้เซ็นรับเป็นไงเตือนมากเข้ามาเข้าก็โอ้โหนเขาก็โยนระเบิดใส่เลยนะก็เขาบอกนี่ระเบิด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 เวลานี่ระเบิดเวลาแ้ก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเลยทีนี้นะเ็าส่งมาต้งรู้กี่ฉบับแล้วไอ้กังวลใจน่ะใช่ไหมส่งไปมากเข้ามาเข้าเป็นไงหนักเลยทีนี้ป่วยเลย เรามาเลยโสหน้าหน้าไม่เซ็นรับเขาก็ให้แล้วไม่เซ็นรับแต่แต่จริงๆเนะี่ยต้องรับไหมรับไม่เซ็นรับเขาก็ส่งให้แล้วหมดหน้าที่แล้วเขาไปแล้วคุณก็แบกเอาสิแต่คุณไม่เซ็นรับเองนี่หว่าแต่ต้องรับรับแบบไม่เซ็นนะรับแบบไม่เซ็นนะกบว่าฉันฉันฉันไม่เซ็นฉันไม่เซ็นแต่รับรับรับไม่รู้จะอธิบายยังไงพอเข้าใจไหม มันต้องรับมาก็มาถึงแล้วนะออกอาการแล้วอะ่ะแต่คุณไม่ยอมเซ็นเองคุณไม่ยอมเปิดตามาเซ็นเองเนะี่ยบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา,เอาแต่ก็ทรมานอย่างนั้นนะ่ะแต่ตุ๊บมาลู้่าโอ้เออไอยานี่เขาส่งจดหมายมาแล้วส่งเอเอ็มเอสมาแล้วนาเนี่ยเคอรี่มาเรียบร้อยเคอรี่แบบด่วนพิเศษถึงทันที เข้าถึงที่ประทับแล้วเขาส่งมาหมดแล้วแต่คุณไม่อ่านเองเข้าใจไหมคุณไม่อ่านอาการเองเขาส่งมาถึงที่แล้วก็หาว่าเขาไม่ส่งเห็นไหมล่ะในเทวทูตสูตรเนี่ยเวลาตกนรกไปเป็นไงเทวทูตบอกอ้าวเราไม่รู้เละไม่รู้ตอบ เ,เทวทูตสอบสวนทําไมมารนรกเนี่ยจับมารนรกเนี่ยเธอไม่รู้ว่าไงเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เนี่ยส่งเทวทูตไปเตือนอยู่นะ่ะไม่รู้ไม่รู้เออไม่รู้ก็ต้องรับโทษเทวทูตบอกงั้นก็ส่งไปถึงที่แล้วไม่รับรู้เองส่งคนเกิดคนแก่คนเก็บคนตายคนทุกข์คนทรมานส่งลีลานั้นลีลานี่ไปให้ทั้งคนอื่นทั้งตัวเองไม่รับรู้ไง ไม่รับรู้โอ you, ไ้ไม่รับรู้ต็เป็นความผิดของเธอแล้วล่ะไม่ใช่ความผิดของใครแล้วล่ะว่างั้นเทวทูตก็บอกนั่นเป็นความผิดของเธอไม่ใช่ความผิดของใครเพราะทุกคนทําหน้าที่หมดแล้วเทวทูตก็ทําหน้าที่หมดแล้วเธอไม่รับรู้เองเธอไม่รับรู้เองทั้งที่มันไม่สบายใจอยู่กันน่ะก็แม่ก like ็ส <Pink. S 2> ่งไปถึงแล้วว่าไม่สบายใจทําต่อทําไมคิดอย่างนั้นนะคิดพูดทําอย่างนั้นน่ะมันผิดแล้วมันไม่สบายใจแล้วใช่ไหมมันกลัวกังวลหวั่นไหวแล้วใช่ไหม ยึดมั่นถือมั่นน่ะกลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปเป็นเทวทูตไหมเป็นแล้วส่งถึงที่แล้วใช่ไหมถึงแล้วถึงแล้วทาไมเมตไม่เอาประโยชน์ทำไมไม่เลิกทำเตือนแล้วใช่ไหมเตือนแล้วใช่ไหมแล้วเลิกไหมน่ะไม่เลิกไม่เลิกแล้วเป็นไง <laughs> ไม่เลิกก็ทุกต่อดก็เพิ่มทุกไปเรื่อยๆเขาก็ส่งไปเรื่อยแล้วก็มีหน้าที่ส่งคนไม่เลิกเขาก็ส่งก็ไม่เลิกเขาก็ส่งคนไม่เลิกเขาก็ส่งส่งไปมากๆๆไปไงกากเลือดเลยทีนี้เออกากเลือดเลยนะใช่ไหมทุกทรมานก็อย่างนั้นนะคนเราเป็นยังไงไม่รู้จักอ่านวิบากกรรมนี่แหละผลของวิบากกรรมที่เราไม่อ่าน ไม่อ่านจดหมายเตือนจากเทวทูตไม่เรียนวิชาอ่านจดหมายเตือนจากเทวทูตนะจดหมายเตือนจากมาตาลีจดหมายเตือนจากเทวทูตไม่ยอมอ่านคุณไม่อ่านแล้วก็เตือนแล้วก็ไม่ฟังแล้วก็ถล่มท่านั้นเองนะสะสมสะสมสะสมไปถล่มเลยทีนี้จริงๆเขาเตือนทุกคนนั่นแหละ แต่คนไม่มียานในการอ่านก็เตือนทุกคนใครจะมียานยอดเยี่ยมกว่ากันเท่านั้นเองใครจะมียานยอดเยี่ยมกว่ากันเท่านั้นเองเพราะนั้นต้องอ่านสภาพปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกเล่าเกินเสี่ยงเกินในตัวเองและผู้อื่นบางทีก็ตัวเราเองนี่เลยบางทีในคนอื่นนะคนอื่นยังอ้าวสัตว์เงี้ยเขาทรมานเกินแล้วน่ะก็บอกโอ้ทรมานอย่าฆ่าเราเลยอย่าฆ่าเราเลยใช่ไหม ก็เตือนแล้วก็ยังฆ่าเขาอยู่งั้นนะยังฆ่าเขาอยู่งั้นนะยังกินเขาอยู่งั้นนะยังฆ่าเขาอยู่ยังกินเขาอยู่เนี่ยไม่ได้ฆ่าเองก็จำเตาตามอ่ะแต่เขาตาเหลือกมาแล้วใช่ไหมตาเหลือกมาแล้วเนี่ย สภาพร่างกายดีๆเขากรอบหมดแล้วใช่ไหมไม่หมดแล้วไม่หมดแล้วกรอบหมดแล้วแปลสภาพหมดแล้วนะเรากินนั่นนะ,นะมีสภาพเดือดร้อนทุกทรมานอย่างนั้น,นหรือเปล่ามี ลีลายไงมีสภาพเดือดร้อนทุกทรมานใช่ไหมในนั้นมีสภาพไม่ได้เต็มใจให้ใครกินใช่ไหมเดือดร้อนทุกทรมานไม่ได้เต็มใจให้ใครกินในนั้นมีสภาพที่โขโอ้โหชีวิตที่ต้องพัดพลากจากชีวิตตัวเองพัดพรากจากชีวิตที่เขารักเขาห่วงใยไหมมีไหมมีมีสภาพทุกทรมานไหมมีเขาเตือนแล้วแต่คุณไม่ฟัง นั่นแหละคุณกำลังทำให้เกิดสภาพกิลมัฏฐะอสปายะสภาพวิวาทะสภาพบาปสภาพทุกข์มันจะไม่เกิดสภาพทุกข์แล้วมันปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกเล่าเกินเสียงเกินแล้วในตัวเองในผู้อื่นมันเกิดแล้วแต่ไม่ฟังไม่มียานที่จะอ่านไม่ฟังนั่นแหละเป็นวิบากไร้ทั้งหมดเลย ไม่ฟังก็สังสมเป็นวิบากายเป็นวิบากายแล้วเราก็ยังดันเขาไปอีกดันเขาไปอีกดันเขาไปอีกเป็นไงฝาเข้าไปในดงวิบากายเป็นไงก็นรกเท่านั้นเองก็ทุกทรมานเท่านั้นเองอยังฝาเขาไปในด,ดงนั้นอยู่อีกฝาเขาไปอีกฝาเขาไปอีกมันก็ดงความทุกข์ความทรมานเตือนแล้วไม่ฟังอย่ итесь, าเ итесь, ข้ามาเคสสถานการณ์ฉุกเฉินอย่าเข้ามาเขาก็ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักเท่านั้นเองนะเตือนแล้วเป็นไง เขาก็เริ่มต้นจากฉีดน้ําแล้วทีนี้นะพอฉีดน้ําใส่ก็แล้วยังไม่นั่นอีกเป็ไงแก้น้ำตานยยังไม่หยุดอยู่อีกเป็นไงกระสุนปลอมยังไม่หยุดอยู่อีกเป็นไงกระสุนจริงยังบุกเข้าไปอีกเขาก็ต้องป้องกันตัวเองกับกระสุนจริงตอนนั้นแหละนะตอนนั้นแหละนะก็เป็นลําดับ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 ไงบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามายังเข้ามาจังโดนตอนนั้นเอง จริงๆเขาบอกเตือนตลอดนั่ละแต่คนไม่อ่านทาไมคนเขาไม่อ่านไอ้เขตนรกนี่นะอย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรกเขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขาก็เของเข้าก็มีตั้งแต่เบาไปหาหนักกูก็เดินกับเลืออเดินกับเลืออเดินกับเลื่ออย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรกเข้าไปอยู่งั่นนะแล้วนีะเป็นยังไงเขาก็จำนวนอันนะนโอ้โต้องแสดง ก็จำนวนก,ก็ต้องบอกไปเป็นลำดับลำดับระยะระยะจากเบาไปห,หนักนี่มันนรกเบาอย่าเข้ามานรกเบาเราก็เข้าไปเรื่อยเข้าไปได้อีกไปก็าาลกกลอย่าเข้ามานรกกลางอย่าเข้ามานรกหนักก,ก็ต้องออกฤทธิ์แล้วอ,อยากรู้ว่านรกมีจริงก็มา แล้วเขาก็ออกไอ้ดูคุณไม่อ่านเองไฟไหมหัวตายก็จะวิ่งออกมาได้คลานออกมาทีนี้นะมันเตดูมันทำนรกมากถูกมัดอยู่ในนรกต้องชดใช้อยู่นั่นโอ้ยก็จะคลานออกมาทีนี้โสนาหน้าตเตือนแล้วไม่ฟังโสนาหน้าตเตือนแล้วไม่ฟังเราจะรู้นรกมีจริง <c oughs> นี่คือสัจจะอย่างนี้อ่านดีๆวันนี้โอ้ ฟังวันนี้เข้าใจชัดขึ้นบ้างไหมเนี่ยโอ้จัดวัดชัดขึ้นนะนี่นะชัดขึ้นนะนี่ยเออนะอะไรที่มันเป็นนี่แหละเป็นความเดือดร้อนต่อตนเองต่อผู้อื่นเนี่ยเขาแสดงอาการบอกอยู่แล้วนะอย่าเข้าไปนะอะไรที่ปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกราวเกินต่อตนเองต่อผู้อื่นนะอย่าเข้าไป ต่อตอนเองต่อคนอื่นต่อสัตว์อื่นนะมันออกอาการในตัวเราออกอาการในคนอื่นออกอาการในสัตว์อื่นนะอย่าเข้าไปแดนนั้นมันแดนนรกอย่าเข้าไปมันแดนนรกออกมาออกมามาอยู่แดนพุทธะแดนสวรรค์นิพพานแดนสุขสงบเย็นนะแดนเป็นประโยชน์ต่อตอนเองต่อผู้อื่นโอ้ยเบิกบานจมใสไรกังวลเป็นประโยชน์ที่สุดมาอยู่แดนนี้อย่าไปแดนอื่น เนี่ยเอาให้ชัดๆเข้ามาอยู่แดนนี้ให้ชัดๆ